โรงเรียนเมืองบัววิทยาคาร อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ภูมิใจเสนอ คืนสู่เหย้า ชาวเมืองบัว รวมพลังทอดผ้าป่าการศึกษา เพื่อสร้างถนนคอนกรีตในโรงเรียนของเรา
เมืองดอกบัวงามตระหง่าน แหล่งวัตถุโบราณพันปี มากมีข้าวหอม รายล้อมสองลำน้ำ งามล้ำปรางกู่ ถิ่นที่อยู่พันปลา ชาวประชางามน้ำใจ งานใหญ่บุญแข่งเรือ
แรงบันดาลใจ โรงเรียนเมืองบัววิทยาคาร ตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ที่ศาลาวัดบ้านเมืองบัว ตำบลเมืองบัว อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด และได้ย้ายมาตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลเมืองบัว จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา เก้าสิบสี่ ปีปัจจุบันมีนายวรรณอุดมคำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบ คน ข้าราชการครู สิบหก คน ลูกจ้างประจำ หนึ่งคน ครูธุรการ หนึ่งคน ชุมชนเมืองบัว เป็นชุมชนโบราณ มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานนับพันปีมีความมั่งคั่งและมั่นคงทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน แต่การพัฒนาด้านการศึกษาเพื่อลูกหลานของเราให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคไร้พรมแดนยังต้องได้รับการแก้ไขทั้งทางด้านการจัดการเรียนการสอนด้านสุขภาพอนามัย ด้านคุณธรรมจริยธรรม และด้านกายภาพสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ซึ่งต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน พ่อแม่ผู้ปกครอง คณะศิษย์เก่าทุกรุ่น โรงเรียนเมืองบัววิทยาคาร เคยมีความเจริญรุ่งเรืองมากมายในอดีต จากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นเก่าเชื่อมโยงสู่รุ่นใหม่ จากศิษย์เก่าจนถึงศิษย์ปัจจุบัน ไม่ว่าการเวลาจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ความเจริญของโลกจะเป็นเช่นไร ระยะทางจะยาวไกลแค่ไหน คนเมืองบัวยังเชื่อมั่นในความรักความสามัคคี กลมเกลียวเหนียวแน่นไม่เสื่อมคลาย บ้านเมืองบัวยังคงเป็นบ้านของเรา โรงเรียนเมืองบัววิทยาคารก็ยังเป็นโรงเรียนเก่าของเรา คุณครูเมืองบัววิทยาคารยังเป็นที่หนึ่งในใจของเราเสมอ พวกเราขอให้คำมั่นสัญญาร่วมกันว่า จะยังคงมีส่วนร่วมภาคภูมิใจในความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า ร่วมส่งเสริมให้การสนับสนุนเพื่อจุดมุ่งหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และตลอดไป